อ่ะมาถึงเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะที่ผมเชื่อว่าน่าจะ เป็นเรื่องที่ประเทศไทยฮือฮาแล้วก็ดังไปทั่วโลกเลยนะครับก็เป็นข่าว ช่วงประมาณเย็นๆเมื่อวานนี้นะเรียกว่าฟีดผมเต็มไปด้วยเรื่องนี้นะแล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังกันนิดนึง เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยก็เกิดขึ้นจากสองแหล่งนะก็คือแหล่งแรกก็คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยออกมาโพสต์ใน X แล้วก็ใน Facebook ส่วนตัวด้วยรวมไปถึงใน ข่าวหน้าเพจข่าวของกระทรวงการคลังฉบับที่ 74/2568 ก็คือเมื่อวานนี้ด้วยนะครับก็มี2อันครับก็คือ ผมเล่าหน่อยละกันนะ มีการอนุมัติจากครม.ครับว่าจะยกเว้นภาษีกำไรจากการขายคริปโตเคอเรนซีนะก็คือ Capital Gain เนี่ยเป็นศูนย์นะครับก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากสำหรับประเทศไทยแล้วก็มีการหยิบยกครับว่าจะให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางสินทรัพย์ดิจิทัลนะทีนี้ไอ้ Capital Gain แปลว่าอะไรก็คือกำไรที่เกิดจากการขายสินทรัพย์ในราคาที่เรียกว่าได้กำไรนั่นเองนะเราถึงเรียกว่า Capital Gain ในอดีตเนี่ยมันก็จะหมายถึงพวกสินทรัพย์อื่นๆโดยเฉพาะหุ้นนั่นเองนะแต่คราวนี้เนี่ยมันครอบคลุมมาถึงตัวของ Cryptocurrency ด้วยนะครับ ทีนี้ ตัวที่หมายถึงเนี่ยครอบคลุมอะไรบ้างก็มี Cryptocurrency Investment Token Utility Token นะครับซึ่ง ตามรายงานเนี่ยระบุไว้นะครับว่ามาตรการนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 ก็คือตั้งแต่ต้นปีนะจนถึง 31 ธันวาคม 2572 รวมระยะเวลา 5 ปีนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ผลบังคับใช้เนี่ยมันมีผลบังคับใช้ย้อนหลังได้ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าผมเข้าใจว่าตามรอบปฏิทินแหละนะนั้น 1 ปีก็เลยเริ่มตั้งแต่ 1 มกราคม ปีนี้นะครับจนถึง 31 ธันวาคมปี 2572 นะครับ ข้อสำคัญก็คือว่าจะได้รับการยกเว้นภาษีก็ต่อเมื่อมีการซื้อขายผ่านผู้ประกอบการธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับการยอมรับและได้รับอนุญาตตามกฎหมายเท่านั้นไม่ว่าจะเป็น Exchange Broker หรือ Dealer นะครับก็ในประเทศไทยก็มีหลายเจ้าเนาะไม่ว่าจะเป็น Bitkub Binance Thailand หลายเจ้านะก็สามารถเข้าไปดูได้ในการประกาศของกลต.นะครับว่าอนุญาตเจ้าไหนบ้างนะครับอันนี้ก็ มีข้อมูลเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับว่า ขอให้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.และได้รับใบอนุญาตศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลจากกระทรวงการคลังนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังมีความกังวล เกิดขึ้นจากนักเทรดแล้วก็คนที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมากมายนะครับว่าแล้วถ้าไปเทรดต่างประเทศเอากลับมาเมืองไทยเอามา cash out ที่เมืองไทยเนี่ยเสียหรือเปล่าถ้าอ่านตามนี้เนี่ย มันเป็นการระดม ทุนครับเหมือนการเอาเงินเข้าประเทศโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองนะผมเข้าใจแบบนี้นะว่าไม่ต้องเสียนะ อาจจะเห็นต่างจากหลายคนนะครับแต่ของผมเนี่ย ผมเข้าใจแบบนี้ก็คือประเทศไทยอยากที่จะให้มา cash out ที่เมืองไทยแล้วก็ใช้จ่ายในประเทศไทยคือพอมันเป็นเงิน fiat เนี่ย หรือบาทแล้วเนี่ยมันจะมีการ tracking ได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นคุณยังคงต้องเสียภาษีอยู่ดีถ้าคุณไปซื้อ สินค้าตามปกติ นะครับหรือว่าเอาไปลงทุนแล้วก็ได้ผลกำไรกลับมาก็ต้องเสียตามกำไร หรือว่าตามเกณฑ์ปกตินะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกฎหมายข้อนี้สำหรับ บุคคลธรรมดาเท่านั้นนะไม่รวมนิติบุคคลนะครับก็คือบริษัทต่างๆไม่ได้นะได้เฉพาะบุคคลธรรมดามันก็ส่งผลดีครับที่จะเรียกว่าส่งผลดีต่อตลาดคริปโตเคอเรนซีนะก็จะทำให้คนเนี่ยอยากที่จะมาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็นักลงทุนก็ไม่ต้องกังวลครับว่าถ้าซื้อขายในประเทศเนี่ยหรือผ่าน Exchange เหล่านี้เนี่ยตัวเองก็ไม่ต้อง กังวลเรื่องภาษีนะครับเรื่องที่2ก็คือเหรียญต่างๆที่เป็นเหรียญ local เนี่ยน่าจะได้รับการสนใจจากนักลงทุนต่างชาติครับเพราะว่าพอมัน cash out แล้วมันไม่ต้องเสียภาษีไงมันก็เสียค่าโอนกลับไปที่ประเทศเขาแล้วก็ไปจ่ายตังค์ที่ประเทศเขาฝั่งเดียวนะไม่ต้องเสีย double มันก็น่าจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจครับแล้วก็เป็นมิตรมากๆนะมุมมองส่วนตัวของผมก็ต้องมองอย่างนี้ครับว่าการยกเว้นภาษีเนี้ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างชาญฉลาดของรัฐบาลไทยนะถ้าเกิดว่าตรงอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันคือการดึงดูดเงินครับจำนวนมหาศาลเข้ามาในประเทศครับเพราะการ cash out ผ่านประเทศไทยเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นว่ามี นักลงทุนหรือว่ามี คนที่สามารถไปสร้างผลกำไรกลับมาแล้วเงินเหล่านั้นก็จะถูกนำมาใช้ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นการเพิ่ม circulate เงินเข้ามาในประเทศมากยิ่งขึ้นครับแล้วผมก็คาดว่าในอีก 1-2 ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะเริ่มเห็นการเติบโตที่ค่อนข้างกระโดดมากยิ่งขึ้นสำหรับนักลงทุนครับเพราะนักลงทุนก็จะเริ่มมาเปิดสตาร์ทอัพหรือว่าลงทุนให้กับสตาร์ทอัพเกี่ยวกับพวกบล็อกเชนมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่ากฎข้อนี้มัน ได้รับการยกเว้นนั่นเองเรื่องของ Capital Gain ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันผ่านครม.เรียบร้อยแล้วผมเชื่อว่าต้องรอยื่นเรื่องผ่านไปเป็นกฎหมายแล้วก็ประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษาก่อนนะ ราชกิจจานุเบกษาโอเคเรียกให้ถูก นะครับถึงจะมีผลบังคับใช้อันนี้ก็ต้องรอกันอีกนิดนึงแล้วกันนะยังไงถ้าเกิดว่า มี ข่าวเพิ่มเติมก็จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับ แต่ผมอย่างที่ผมเชื่อเลยนะ มันก็เป็นการดึงดูดเม็ดเงินจากต่างประเทศแหละครับ ให้เข้ามานะ ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ฝากมาคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมเชื่อว่ามันก็เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็หลายๆประเทศก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะ แล้วก็มีการพูดถึงขั้นที่พูดว่าเฮ้ยนั้นมา cash out ที่เมืองไทยกันดีกว่านะ เพราะว่าไม่ต้องเสีย capital gain นะ โอเค ข่าวต่อมาครับเป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับ
รายการนี้ก็เป็นราย
เปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ โลลิก้านะครับ ก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทาง แล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับ เป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับ ก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับ แล้วก็เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่อย่างนี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ในรถอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไง มันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับ ก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหม แล้วก็มันดึงแล้วล้างยาก อันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะ แล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะ เขาเปิดงี้แล้วก็ซิปได้ด้วย หรือว่าปิดได้นะ หรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับ ที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะ เขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า 18 ชั่วโมง ความร้อนมากกว่า 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ BPA ฟรีด้วย ฝากสนับสนุนหน่อยนะ ช่องตอนนี้ติดได้แล้ว เดี๋ยวจะติดไว้นะ เกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอย เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ